ผมอยากรู้ว่ากล้องวงจรปิดที่ตอนนี้มันแผ่หลาไปหมดเลยในสื่อทั่วเมืองไทยเลยตอนนี้
ครับ
คุณพอจะคะเนได้ไหมว่าใครเป็นคนปล่อยออกมา
ก็คนในบ่อนเหรอพี่กล้องมันกล้องของบ่อนครับพี่หนุ่ม เขาอาจจะปล่อยให้คนตามเก็บผมหรือเปล่าเขาคิดว่ามีแต่คนเอาเขาหรือเปล่าเขาก็ไม่คิดว่ามีคนรักมีคนเกลียดเขาเหมือนกันหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดเราคุยกันเองนะพี่เราคุยกันบนโต๊ะนี้นะคุยกับแม็กนะผมว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าของบ่อนเขาจะปล่อยทำไมถ้าปล่อยมาเขาต้องปิดบ่อนนะเขาปิดบ่อนต้องสูญเสียรายได้นะ
อ้าวเขา ไม่ใช่เขาปล่อยมาเพื่อให้มาล่าผมนะครับพี่
แต่ไอการไปล่าคุณกับการที่เขาต้องปิดบ่อนน่ะเขาสูญเสียเรื่องปิดบ่อนมากกว่าการล่าคุณนะ
เขาอาจไม่ได้คิดอย่างพี่หนุ่มว่าเขาอาจจะคิดน้อยกว่าพี่หนุ่มก็ได้มั้งครับ
อุ้ย <laughs> นี่เพื่อนเรานะครับ
เขาคงคิดไม่ถึงพี่หนุ่มคิดหรอกครับ
คือไม่รู้แหละแต่อันเนี้ยมันแปลกคุณผู้ชมเพราะคลิปเนี้ยมันมีเฉพาะในบ่อนสอง
ใช่พี่
ถ้าคิดกันดีๆนะฮะถ้าแม็กบอกว่าไอ้เรื่องเนี้ย ที่มันหลุดออกมาอาจจะเป็นเจ้าของบ่อนเปิดแต่ผมอาจจะมองไม่ได้มองมุมแม็ก